รางวัลที่หนึ่งด้วยกันเด้อเฮ้อ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก สองหกสี่แปดเจ็ดสอง
สองเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไผนี่แปดเจ็ดสองเด้เดี๋ยวเรามาหลุดรางวัลที่หนึ่งกันรางวัลที่หนึ่งอืม
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง มีเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
เลขถ่ายสองตัว โอ้ย เดี๋ยวเรามาหลุดเลขถ่ายสองตัวกัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมามาเด้อมวยจริงอันนี้ให้ต่อไปคอยให้คอยให้ไอ้พองพองเก้าเจ็ดสองเลย
ว่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
แมน
เลขท้ายสองตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สอง ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว หลักหน่วยคือผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นักบินสบห้ากลุ่มงานการบินกองบินตำรวจ พันตำรวจเอกทูลอภิรักษ์พงษา และหลักสิบคือ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการดำเนินงานที่สี่แล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้ยเลขท้ายสองตัวฮะเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัว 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 ฮะคือ คือหยุดทิ้งนิ่งแล้วเลขท้ายสองตัว
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก
เลขท้ายสองตัวลุงนี้แล้วนะ
สาม ศูนย์
สามศูนย์
เต็มปลาสถาพรเต็มเต็ม
ของป่าถาพรของป่าถาพรบ่
สถาพรเต็มเต็ม
ของป่าถาพรบ่ถึก
เต็มเต็ม
ของป่าถาพรโอ้ยของป่าถาพรเลขป่าถาพรสามศูนย์เนาะป้าสถาพร
รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
โอ้ของป่าถาพรเนาะ โอ้ยบ่ใครเต็มซำใดเว้ย
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัล
เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
ที่หนึ่งไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งลุ้นรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
ลุ้นลุ้นอุ้ยเลขรางวัลที่หนึ่ง
เปิดเปิดปูเทพแล้วเปิดปูเทพ
เลขรางวัลที่หนึ่งเลขรางวัลที่หนึ่ง ของปูใดเนาะสิออกหน่อยเนาะ
เดี๋ยวบอกต้องพูดเทพก็พอแล้ว
ปูใดปูใดเหลือวันที่หนึ่ง
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้ง 6 หลัก
มาลุ่นนะครับ
ตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาลุ่นที่หน้าศาล
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
โอ้ย
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6 ลูกแล้วนะคะ ประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
มื้อนี้มาลุ้นนะครับคุณผู้ชมนะครับ มาลุ้น
ซึ่งแยกไว้ต่างหาก
รางวัลกันอยู่ที่ศาลตาเซ
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ศาลตาจันหลักกิโลให้โชคเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันที่ที่หน้าศาลครับ ว่าเลข อาจารย์แมวเลขปูเทพแล้วก็เลขป้าสถาพร
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิว
เลขอาจารย์ยา
เพื่อขอรับเงินรางวัลสลาก
เลขรุงนิรนาม
งวดวันที่ 16 มิถุนายนพุทธศักราช 2566 ผ่านเว็บไซต์สำนักงาน www.glo.or.th
เลขอาจารย์เดียวเลขอาจารย์จิกงอีก ส่วนหลายสิให้เจ็ดสองสองเจ็ดเด้ เจ็ดสองสองเจ็ดส่วนหลายนะครับ เดี๋ยวสิได้ออกจะได้น้องงวดนี้เดี๋ยวเรามารุ้นกัน
หรือแอปพลิเคชัน GLO Lottery Official
เรามาลุ้นกันเนาะ
โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน
อืม
2566 เวลา
อืม
18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
มื้อนี้ก็มีผู้คนนะครับ มาอยู่ที่ศาลตาเซศาลยามีศาลตาจันรักกิโลให้โชคกัน
เพื่อให้ผู้ถูกรางวัลได้รับบริการที่สะดวก และเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
เยอะ เพื่อจะมาลุ้น เลขรางวัล
ของโรคติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ
เพื่อจะมาลุ้นเลขรางวัล
และขณะนี้นะคะพี่น้องประชาชนสามารถซื้อสลากได้ทุกหมายเลขที่ต้องการในราคา
ที่หนึ่งกันนะครับ
80 บาท หรือต่ำกว่า 80 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังงวดละกว่า 18 ล้านฉบับ
ชมบรรยากาศสดๆกันที่หลักกิโลให้โชค
และจุดจำหน่ายสลาก 80 ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศอีก 1,126 จุดค่ะ
โอ้ ต่างคนนี่ต่างใจจดใจจ่อเนาะ
ในลำดับต่อไปนะคะ
โอ้ยอยากได้รางวัลที่หนึ่งจ้า
ใจจดใจจ่อนะครับ
ท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายอนุกูล
อยากสร้างศาลแล้วตอนนี้
แก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ตายายก็อยากได้ศาลแล้ว
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก
ตายายก็อยากได้ศาลใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มีหม่องอยู่เพิ่นบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาพี่น้อง
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัล กรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
อ่าเตรียมลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันเด้
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
อสิได้ศาลใหม่กับหรือว่าสิบ่ได้ก็ ต่อไปนี่แหละ เลขอาจารย์ก็หลาย ๆ คนนะครับ ก็มาให้เนาะส่วนหลายนะครับสิให้หนึ่งแปดแล้วก็
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิว
เจ็ดสองสองเจ็ด
เพื่อขอรับเงินรางวัลสลาก
นะครับ
งวดวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ผ่านเว็บไซต์สำนักงาน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน
www.glo.or.th หรือแอปพลิเคชัน GLO Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
โอ้ยเรามาลุ้นกัน
เพื่อให้ผู้ถูกรางวัลได้รับบริการที่สะดวก และเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ และขณะนี้นะคะ พี่น้องประชาชนสามารถซื้อสลากได้ทุกหมายเลขที่ต้องการในราคา 80 บาท หรือต่ำกว่า 80 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังงวดละกว่า 18 ล้านฉบับ และจุดจำหน่ายสลาก 80 ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศอีก 1,126 จุดค่ะ
โอ้รุ่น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 ระทึกนาทีระทึก
ในลำดับต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
โอ้มาหลุนใจจดใจจ่อลุงในน้ำก็มาหลุนน้ำได้มื้อนี้
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลัก
ลุงในน้ำให้อะไรงวดที่นี่เนาะให้ข้างบนข้างบนนะครับเหล็กลุงนิรนามข้างบนข้างบนอยู่แถวๆนี้เด้อ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ
อ่า
ได้หมายเลข 6 ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย นายชัยรัตน์แสงจันทร์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท PNN Capital จำกัด และกลุ่มบริษัทบ้านพระยาโฮลดิ้งจำกัด
ลุงนิรนามให้เหล็ก ได้ลุงนิรนามงวดนี้
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ไม่ งวดที่แล้วมาสองศูนย์กับกับเจ็ดเก้าบอกของลุงนิรนามอ๋อเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะเดี๋ยวรุ้นกันเลขลุงนิรนามสองศูนย์กับเจ็ดเก้าเลขจีกง เลขจีกงก็มีหนึ่งแปดกับสองเจ็ด
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ค่ะ
เจ็ดสอง เลขอาจารย์ยากอะ
ได้หมายเลขสี่
ส่วนหลายงวดนี่คนสิให้เจ็ดสองสองเจ็ดเนาะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย เป็นผู้แทนสื่อมวลชนนะคะ อินฟลูเอนเซอร์
ส่วนหลายนะครับ
นายอัครเดชโยธาจันทร์หรือคุณเบนซ์อาปาเช่ค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไป
เลขปูเทพก็มาให้หลายหลายตัวเลขตัวเทพมันรางวัลที่หนึ่งสิออกแล้ว
ได้หมายเลขห้าค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นายวรรณพงศ์วิไลรัตน์ผู้อำนวยการส่วนงานนิติการสำนักการสอบสวนและนิติการ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ตัวใดอาจารย์ยา โอ้อาจารย์ยากำลังจ้องคาถาสวดคาถาอยู่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
โอ้ให้ปู่สูบยาบ่
ตาสูบยาก่อน
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ได้หมายเลขสามค่ะ
ให้ตาสูบยาก่อน
เห็นบ่นี่
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
อืม
ของเก่าแหละของบ้านเก่าเขา
ดรชัยเมธชัยพัชรกุลพงศ์ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนนทบุรี
ว่า โอ้ ต่อกอกยาให้เราแหน่มันจึงสิแม่น
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็น
โอ้แล้วนี่
อ่า
ลำดับต่อไปค่ะ
พูดพูดได้เลขเก่าเลย
มาลุ้นมาลุ้น
จุดจังซี่คือได้เลขเก่าฮะ
จุดมันเป็นเหล็กเก่าเลยบ่
ให้งวดหลังบ่
อืม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
เก้าศูนย์
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
เก้าศูนย์
กรรมการหมายเลขหนึ่ง
เก้าศูนย์
กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
เก้าศูนย์
จุดให้เก้าศูนย์เลยนั่น
แสน เป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจ
เนาะ
งวดหลังนี่ให้
เงินแผ่นดิน
โอ้ยตาสูบยาอยู่เด้อ
งวดหลัง
นางสาวฉันทิชา
ตอนนี้
มันออกเลยนำยาสูบเก้า
สุวรรณเวชผู้อำนวยการสำนัก
ว่า
ศูนย์งวดหลังนั่น
ตรวจสอบการดำเนินงานที่สี่
งวดหลัง
จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
อืม ออกแล้วออกแล้วเด้อรางวัลที่หนึ่งรุ่นแล้วรุ่นแล้ว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง
ใจจดใจจ่อนะครับคุณผู้ชมนะ FC เนาะตอนนี้กำลังใจจดใจจ่อครับ
6 หลักค่ะ
ลุ้นเลขรางวัลที่หนึ่งด้วยกันเด้อ
รางวัลที่หนึ่ง
เฮ้อ
งวดวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก สองหกสี่แปดเจ็ดสอง
สองหกสี่แปดเจ็ดสองเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครนี่แปดเจ็ดสองดีแปดเจ็ดสอง
สองหกสี่ สองหก
เปิดนี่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 แปดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสองโอ้โอ้
สองหกสี่แปดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง โอ้
สี่
เลขอาจารย์แมวเลขอาจารย์แมว
หกสี่แปดเจ็ดสาม
เลขเลขอาจารย์แมวเขาเด้
เขาหลายเขาหลาย
โอ้เลขอาจารย์แมวก็เขา
ทุกสำนักงวดนี้
ปูเทพ ปูเทพ ปูเทพก็มี
เทพก็เข้าเยอะ
ใส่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 เขาให้เนี่ยเขาเนี่ยให้ให้เบิ้ง
ยีกงก็เข้้า
โอ เข้าโอ้โอ้มาดูครับ
ยีกงก็เข้า
อาจารย์
ยีกงก็เข้า
มี มีมีใครบ้าง เอาตัวนี้เอาเอาเอาเริ่มแรกเริ่มแรกเลย
นี่ อ๋อสถาพรสถาพร
ป้าสถาพรป้าสถาพรกับเขาครับนี่สามศูนย์
สามศูนย์กงกง
สามตัว
วงกลมให้เลย
เออวงกลมให้เลยป้าสถาพรป้าสถาพรกับเขาเด้อนี่เด้อ
ครับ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 
มา
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ใจลุ่มลุ่มใจลุ่มลุ่ม
นี่จีกง
ยีกงครับยีก
จีกงจีกงจีกงก็สองเจ็ดเก้า
ง สองเจ็ดเก้าหนึ่งแปด
สองเจ็ดเจ็ดสองก็ถือว่าถือนะแต่จีกง
ก็ถูกครับ
ถือก็ให้ตัด
บอกว่าให้ตัดเลนเนาะ
ยี่กงครับบริตัด
ตัดเลน
ให้ว่าตัดเลนโอ้
เล่น ตัดเล่นถูกเลยครับ ของยี่กง
ถูกเลยของจีกงโอ้ที่สำคัญคือเลขหลักกิโลเนาะ
ครับ
โอ้โหดโหดแห้ง
มีแตัวเลข
สองเจ็ดเจ็ดสอง
โหดโหด
หลักกิโลแล้วครับผมเนี่ย
อย่าอย่ามาทุบกันอีกเด้ออย่ามาทุบกันอีกเด้อ
เศร้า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 
อย่ามาทุบ อย่ามาทุบกันอีกเด้ออีหยังนี่
เศร้าเศร้าเศร้า
สินอนสินอน
อ๋อของจีกง
ยี่กงของยี่กงครับ นี่อาจารย์ยาครับ
โอ้ อาจารย์ยาเฮ้ย
นี่ครับ
นี่สอง
สอง
สอง
เจ็ด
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 อาจารย์ยาสองเจ็ดเจ็ดสองคือกันอาจารย์ยาก็ให้คือกันเด้องวดนี้
สองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดครับ
นี่
โอ้
โอ้ยโอ้ยโหดแท้โหดแท้หือ
อาจารย์
เออเนี่ยตัวนี้ใครเนี่ย
ตัวนี้ของอาจารย์แมว
อาจารย์แมว
อาจารย์แมว
จานแมวครับเนี่ยจานแมว
อาจารย์แมวบอกว่าให้เจ็ดงวด แต่ว่าก็ถือเด้
ถือครับ
อาจารย์
ถือก
ถือ
แมวว่าให้
ถือกถือก
ถือถือ
ตัดเลนให้ตัดเลนเด้อ
ตัดตัดเล่นเอาครับเนี่ย
อืมเจ็ดสองแล้วก็ตัดเลนเจ็ดสอง
อ่าห้าสองเจ็ดสอง
ห่วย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 ห่ว
เออ โอ้
อาจารย์แม
ย
ว
อาจารย์แมว
ห่วยปูเทพ
ปูเทพ
เทพครับดูปูเทพครับ
ปูเทพปูเทพมาตรงๆ
นี่นี่
ปูเทพวงกลมให้เลย
วงกลมให้เลย
ปูเทพตรงๆ ปูเทพตรงๆครับ
วงกลมให้เลยครับ
เนาะ
ปู่เทพสี่แต่สามตัวสี่เจ็ดสอง
อ๋อ อืม
สี่เจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสองตรงๆแล้วครับของปู่เทพ
เออ ตรงตรงๆ ปูเทพตรงตรงๆ
ครับปู่เทพตรงๆเลย
ปูใดอีกประเทศนี่
เบิดล่ะ
ปู่เทพ
ปูเสือให้เก้าเจ็ดสอง
ปูเสือเก่าเจ็ดสองคือกัน
ครับ
อืม
เออ
ปูเสือก็มาบ่ได้เขียน
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ไม่ได้เขียน
ปู่เสือไม่ได้ไม่ได้
บัว
ไม่ได้
เขียนไม่
ได้เขียนไว้ปู
เขียน
ได้เขียนครับ
เสือบ่ได้เขียนไว้
ปูเสือไม่ได้
ปู่เสือ
โอ้
เขียน
เก้าเจ็ด
เลขอาจารย์แมวนี่ออกทีวีทุกช่องครับ เลขอาจารย์แมวเนาะ
ครับ
บาสถือว่าถูกกันหลายถูกกันหลาย
จานแมวครับถูกครับ ถูกเลยครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดนี่จัตนบุรีเจ็ดสองสองเจ็ดพี่น้องเจ็ดสองสองเจ็ดเอ้าอาจารย์เดียว อาจารย์เดียว อย่าลืมอาจารย์เดียว
เออจ้าอาจารย์เดียว
จานเดียว
อาจารย์เดียว
สองเจ็ดที่ผ่านจ้าอาจารย์เดียว
อาจารย์เดียวมาเคาะตรงนี้นี่
จ้า
อาจารย์เดียว
อาจารย์เดียวสองเจ็ดออกแน่นอน
บ่ บ่ให้เชือดข้อให้เชือดข้อไปเบิ่งในคลิปนะครับ ดูคลิปย้อนหลังเด้อแต่ละคลิปเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยสงสัยสิได้สร้างสารน้ำกันแล้วนะครับ FC สงสัยจะได้สร้างสารร่วมกันนะครับ
ออกตัวนี้อย่าลืมคอยใด
จะได้สร้างสารร่วมกัน เด้อพุ่นทางพุ่นนะครับ อาจารย์
ออกแน่นอน
เดี๋ยวสิได้พอได้อยากต้องการอยากจะสร้างสารนะครับ
เดียวว่า
ให้
ปู่เทพที่ตีบอก
แอดมาที่ทางช่อง Khon Surin T V เนาะเดี๋ยวจะได้ร่วมกันนะครับผม
เดียวว่า
เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้อีกคลิปหนึ่งคลิปไว้สร้างสารโดยเฉพาะคลิปวันพระนะครับ วันพระเดี๋ยวผมจะลงไว้อีกพรุ่งนี้ติดตามทางช่อง YouTube Khon Surin T TV ไว้เด้อมืออื่นวันพระไว้สร้างสารครับพี่น้อง
พรุ่งนี้วันพระที่สถาพรมา
อ่ะ ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมกันเนาะทางช่อง Khon Surin T TV